แมวกับหมาเดินเล่นอยู่กลางซอยเดิมได้ยินเสียงก๊อปปี้ของนกแก้วสุดกวน โซดา แมวเท่ ได้ข่าวว่ามีนกแก้วหน้าใหม่ เสียงก็เปะป่วนทั้งซอยเมียว แบ็คโฮหมาห้าว มันเลียนเสียงหมาเราจนป้าเจ้าของบ้านเอาน่องไก่มายัดปากตูเกือบทุกวันแล้วฮะ เปิดตัวตัวละครใหม่ ปากแปะ นกแก้วสีรุ้ง กวนเก่งพูดเลียนเสียงทุกคน ปากแปะ เสียงเหมือนโซดา ใครทีมแมวขอปลาทูหนึ่งกระป๋องเมียว ปากแปะ เสียงเหมือนแบ็คโฮ ถ้าไม่ให้จะเห่าใส่ทุกคนห้องห้องโมจิ งง นี่พูดทั้งสองเสียงเลยเหรอเมียว เริ่มภารกิจ สอนบทเรียนให้นกแก้วกวนโอย แผนของแมวหมา หนึ่งฐานล่อให้ผู้ตาม สองโบนโบนบันทึกเสียงผิดผิด สามติดติดปล่อยเสียงกลับไปหลอกมัน ขณะล่อหลอก ฐาน ตั้งใจพูดเสียงแปลกๆ ข้าวแมวกินก่อนหมาเต้นฮูลาฮูป ปากแปะ พูดตามแบบแปะมาก ข้าวแมวกินก่อนหมาเต้นฮูลาฮูป แบ็คโฮหมุนฮูลาฮูปให้ดู โอ้ยยอยนี่ตูต้องเต้นประกอบด้วยไหมเนี่ย จุดพีคของความฮา โมจิเปิดลำโพงเล่นเสียงนกปลอม ปากแป๊ะกลัวแตงกวา กลัวแตงกวาฮา ปากแป๊ะ ฉันไม่กลัว ไม่กลัวหาแตงกวาเหรอ นกแก้วดิ้นบินวนรอบเสาแบบฮามาก ตอนจบ ปากแปะ ยอมแพ้ โอเคแล้วแล้ว ยอมเป็นเพื่อนแล้วเมียวห้องเปียกๆขอเข้ากวนด้วยได้ไหม โซดา ยิ้มเท่ๆ เข้ามาเมียวแต่กฎคือ ห้ามเลียนเสียงตอนเราหลับนะ แบ็คโฮ และช่วยไปเลียนเสียงคนส่งข้าวแมวหมาหน่อยให้เขาส่งเยอะๆห้าห้า โมจิ หันกล้อง ใครชอบนกแก้วป่วนๆแบบนี้กดไลค์กดติดตามไว้เลยเมียว